ในเมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกาหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีขนาดยักษ์ย้ายกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ที่อาจทำให้ต้องปิดกิจการหลังจากที่ผลประกอบการตกต่ำต่อเนื่องหลายเดือนและคู่แข่งรายใหม่เข้ามาแย่งตลาดอย่างดุเดือดความเครียดสะสมทำให้บรรยากาศในสำนักงานเต็มไปด้วยความกดดันพนักงานหลายคนรู้สึกท้อแท้และไม่มั่นใจว่าจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ได้ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้มาร์กัส เจียวหนุ่มผู้มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีพยายามหาทางออกให้บริษัทแต่กลับพบว่าแนวทางปกติที่เคยใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปทุกการตัดสินใจเสี่ยงต่อความล้มเหลวและการประชุมทุกครั้งเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้มีใครบางคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของผู้บริหารนั่นคือน้องน้ำใสลูกสาววัย สิบสอง ปีของพนักงานไทยคนหนึ่งในฝ่ายไอทีน้ำใสเป็นเด็กที่ช่างสังเกตและมีความสามารถด้านคณิตศาสตร์และการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเหลือเชื่อแม้จะยังเด็กแต่เธอมักใช้เวลาหลังเลิกเรียนศึกษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์และลองสร้างสูตรต่างๆในโน้ตบุ๊กเก่าของเธอ ในวันที่ทุกคนคิดว่าบริษัทอาจถึงจุดจบน้ำใสแอบเข้าไปนั่งใกล้โต๊ะทำงานของพ่อเธอสังเกตเห็นกราฟและตัวเลขหลายชุดที่พ่อกำลังพยายามแก้ไขแต่ตัวเลขนั้นซับซ้อนเกินกว่าที่ผู้ใหญ่จะจัดการทันที ทันใดนั้นน้ำใสหยิบสมุดและปากกาและเริ่มคำนวณอย่างรวดเร็ว เธอวิเคราะห์ตัวเลขและสร้างสูตรใหม่ที่แม่นยำและแปลกประหลาดภายในเวลาเพียงสิบวินาที เธอสามารถระบุจุดอ่อนของการวางแผนทางธุรกิจและเสนอวิธีแก้ไขที่ไม่ซ้ำใคร เมื่อมาร์กัสมองเข้าไปยังสมุดของน้ำใสเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเลขที่น้ำใสคำนวณออกมานั้นตรงกับแนวทางที่เขาต้องการแต่ไม่เคยคิดจะเห็นจากใครนอกจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก นี่ มันเป็นไปได้ยังไง มาร์กัสพูดออกมาน้ำใสยิ้มและชี้ไปยังโน้ตบุ๊กของเธอแสดงให้เห็นว่าทุกตัวเลขถูกคำนวณด้วยตรรกะและความแม่นยำไม่เพียงแต่ตัวเลขน้ำใสยังสามารถคาดการผลลัพธ์และความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำพนักงานคนอื่นๆต่างมองด้วยความประหลาดใจและเริ่มรู้สึกถึงแสงสว่างเล็กๆในวิกฤตครั้งนี้ แม้จะเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆแต่ความสามารถปาฏิหาริย์ในสิบวินาทีของเธอกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของบริษัทอเมริกายักษ์ย้ายนี้ตลอดกาล หลังจากน้ำใสเผยสูตรและตัวเลขที่เป็นปาฏิหาริย์มาร์กัสไม่สามารถละสายตาได้เขารู้ทันทีว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะกู้บริษัทที่กำลังจะล้มละลาย มาร์กัสเรียกประชุมฉุกเฉินทันทีพนักงานหลายคนยังคงสงสัยว่าทำไมเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีถึงสามารถเข้าใจตัวเลขที่ซับซ้อนระดับผู้เชี่ยวชาญได้แต่ด้วยสถานการณ์คับขันเขาตัดสินใจเสี่ยงเปิดโอกาสให้น้ำใสนำเสนอแนวทางของเธอ น้ำใสเริ่มอธิบายอย่างเรียบง่ายและชัดเจน เธอวิเคราะห์ทั้งต้นทุนกำไรความเสี่ยงด้านตลาดและประสิทธิภาพการทำงานของแต่ละแผนกพร้อมเสนอวิธีลดต้นทุนโดยไม่กระทบคุณภาพและแนะนำการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกคนฟังด้วยความตื่นตะลึงมาร์กัสเองยังต้องยอมรับว่าสมการที่น้ำใสสร้างขึ้นนั้นซับซ้อนแต่เข้าใจง่ายและสามารถนำไปใช้จริงได้ทันที น้ำใสไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นเธอยังสร้างแบบจำลองเสมือนจริงของธุรกิจ Simulation Model ที่สามารถคาดการผลลัพธ์จากการตัดสินใจแต่ละอย่างได้พนักงานสามารถทดลองแนวทางต่างๆโดยไม่เสี่ยงต่อการสูญเสียจริง นี่มันเหมือนเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารมาอยู่กับเราในรูปแบบปาฏิหาริย์เลยหนึ่งในผู้จัดการใหญ่กล่าวด้วยความตื่นเต้น มาร์กัสตัดสินใจทำตามคำแนะนำของน้ำใสทันที เขาส่งคำสั่งให้ฝ่ายต่างๆปรับตัวตามสูตรที่เด็กหญิงวางไว้ผลปรากฏว่าภายในเวลาไม่กี่วันต้นทุนลดลงกำไรเริ่มกลับมาและบรรยากาศในบริษัทเริ่มมีความหวังอีกครั้ง แต่ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆน้ำใสต้องเผชิญกับอุปสรรคใหม่ทันที บางพนักงานไม่เชื่อใจเด็กหญิงไทย พวกเขามองว่าสิ่งที่น้ำใสทำเป็นเพียงความบังเอิญและยังมีคู่แข่งรายใหญ่อีกหลายรายที่รอจังหวะโจมตีบริษัท น้ำใสรู้ดีว่าสิบวินาทีที่เธอใช้ไม่ได้เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ เธอต้องวางแผนและปรับปรุงสูตรอย่างต่อเนื่องเพื่อให้บริษัทอยู่รอดและเติบโตต่อไป คืนหนึ่งหลังจากทุกคนกลับบ้านน้ำใส นั่งอยู่ที่โต๊ะของตัวเองเงยหน้า มองจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงตัวเลขและกราฟอย่างละเอียด เธอวิเคราะห์ด้วยความตั้งใจและตระหนักว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่เป็นการพิสูจน์ว่าความสามารถของเด็กไทยก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหญ่ที่จะพาเด็กหญิงไทยผู้ปาฏิหาริย์คนนี้ขึ้นไปอยู่บนเวทีโลกธุรกิจในไม่ช้า หลังจากที่น้ำใสช่วยบริษัทกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ปลอดภัยเพียงเล็กน้อยความตึงเครียดกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่คราวนี้ไม่ใช่เพียงวิกฤตทางการเงินหรือการจัดการภายในแต่เป็นการแข่งขันจากคู่แข่งรายใหญ่ระดับโลกที่จับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของบริษัทอย่างใกล้ชิด หนึ่งในคู่แข่งยักษ์ใหญ่ส่งทีมวิเคราะห์ข้อมูลเข้ามาเจาะตลาดและหาช่องโหว่ของบริษัทคู่แข่งรายนี้ไม่เพียงแต่มีเงินทุนมหาศาลแต่ยังมีนักวิเคราะห์และโปรแกรมเมอร์ระดับโลกที่สามารถหาข้อผิดพลาดและใช้มันเป็นข้อได้เปรียบ มาร์กัสรู้ว่าหากบริษัทของเขาไม่สามารถปรับตัวได้ทันเวลาอาจสูญเสียทุกอย่างที่ฟื้นฟูมาน้ำใสจึงถูกเรียกเข้าประชุมเป็นหัวข้อหลักเธอเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลคู่แข่งและสร้างโมเดลทำนายการเคลื่อนไหวของตลาดที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายน้ำใสพบว่าตัวเลขบางชุดของคู่แข่งซ่อนความซับซ้อนและกลยุทธ์ลึกซึ้งการวิเคราะห์ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการคาดการณ์ที่แม่นยำระดับสูงน้ำใสใช้เวลาหลายชั่วโมงหลังเลิกเรียนทบทวนและทดลองสูตรต่างๆในระหว่างนั้นมีพนักงานบางส่วนยังคงไม่เชื่อความสามารถของเด็กหญิงไทยพวกเขากลัวว่าการตัดสินใจจะพังหากอิงจากสูตรของเด็ก น้ำใสไม่โต้ตอบใดๆเธอเพียงตั้งสมาธิและทำงานของเธอต่อไปเมื่อเธอได้ข้อมูลครบและตรวจสอบทุกความเป็นไปได้น้ำใสก็สร้างกลยุทธ์เชิงรุกที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ทำให้บริษัทไม่เพียงแค่รับมือกับคู่แข่งแต่ยังสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส มาร์กัสเห็นถึงความเด็ดเดี่ยวและความแม่นยำของน้ำใสเขาตัดสินใจเปิดโอกาสเต็มที่ให้น้ำใสเป็นผู้ควบคุมทีมวิเคราะห์ความเสี่ยงและกลยุทธ์คู่แข่งแม้ว่าพนักงานบางคนจะยังไม่เชื่อแต่เมื่อเห็นตัวเลขและแบบจำลองของน้ำใสช่วงเวลาที่ทุกคนไม่เชื่อเริ่มเปลี่ยนเป็นความทึ่ง หลายสัปดาห์ต่อมา ผลจากกลยุทธ์ของน้ำใสเริ่มปรากฏอย่างชัดเจนบริษัทสามารถลดความเสี่ยงทางการเงินขยายฐานลูกค้าและปรับกลยุทธ์ตลาดให้เหนือคู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว แต่ความสำเร็จนี้ก็มีราคาน้ำใสต้องเผชิญแรงกดดันและความคาดหวังที่มากขึ้นทุกการตัดสินใจของเธอกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนจับตามองและทุกความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจส่งผลร้ายต่อบริษัท ในคืนหนึ่งน้ำใสนั่งเงียบๆอยู่ในห้องสมุดบริษัทแสงไฟส่องกระทบสมุดโน้ตและหน้าจอคอมพิวเตอร์เธอรู้ว่าการเป็นเด็กหญิงปาฏิหาริย์สิบวินาทีไม่ใช่เพียงพรสวรรค์แต่เป็นความรับผิดชอบที่ต้องต่อสู้กับความท้าทายระดับโลก น้ำใสยิ้มอย่างมั่นใจแต่ในใจรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่ยังไม่จบเธอต้องใช้ความสามารถของเธอให้สูงสุดเพื่อพิสูจน์ว่าเด็กไทยคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนอนาคตบริษัทระดับโลกได้จริง หลังจากผ่านศึกการแข่งขันกับคู่แข่งน้ำใสเริ่มคิดว่าแค่การปรับตัวตามสถานการณ์ยังไม่พอ เธออยากให้บริษัทไม่เพียงรอดแต่ต้องเติบโตอย่างยั่งยืนและเหนือคู่แข่งทุกด้าน เธอเริ่มทำงานบนโครงการลับที่ไม่มีใครรู้ซึ่งเธอเรียกว่า Project Phoenix เป้าหมายของโครงการคือสร้างระบบวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่สามารถตัดสินใจแทนผู้บริหารได้ทันทีน้ำใสใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์การเขียนโปรแกรมและตันกระเชิงกลยุทธ์ในการพัฒนาโมเดลนี้ ทุกเย็นหลังเลิกเรียนน้ำใสแอบอยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ของบริษัทเธอสร้างอัลกอริทึมและทดสอบด้วยข้อมูลจริงระบบนี้สามารถประมวลผลข้อมูลตลาดวิเคราะห์ความต้องการลูกค้าและคาดการณ์ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในเวลาไม่กี่วินาที แม้ว่าพนักงานบางคนจะเริ่มสงสัยแต่ไม่มีใครกล้าแทรกแซงเพราะผลลัพธ์จากสูตรและกลยุทธ์ก่อนหน้านี้ของน้ำใสได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอไม่ใช่เด็กธรรมดา วันหนึ่งมากัสเข้ามาเห็นน้ำใสกำลังทดสอบโครงการลับนี้เขาไม่สามารถเชื่อสายตาได้นี่ ระบบนี้สามารถทำให้เราคาดการณ์คู่แข่งและปรับกลยุทธ์ได้แทบทันทีเลยนะเขาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น น้ำใสอธิบายอย่างเรียบง่ายแต่ชัดเจนระบบของเธอสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆล่วงหน้าได้ทำให้บริษัทสามารถตัดสินใจได้ก่อนคู่แข่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งในโลกธุรกิจระดับโลกถือเป็นข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ มากัสตัดสินใจให้เธอนำโครงการนี้ไปใช้งานจริงทันทีผลปรากฏว่าหลังจากสัปดาห์แรกบริษัทสามารถปรับกลยุทธ์ด้านการตลาดการผลิตและการบริหารต้นทุนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเกินคาด แต่ความสำเร็จนี้ก็สร้างความตื่นตัวให้คู่แข่งพวกเขาเริ่มสงสัยว่าบริษัทมีระบบใหม่ที่ทำให้สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและเหนือชั้นการแข่งขันจึงเข้มข้นยิ่งขึ้นและคู่แข่งเริ่มพยายามแทรกซึมข้อมูลและโจมตีจุดอ่อนที่พวกเขาคาดว่าเด็กหญิงไทยอาจมองข้าม น้ำใสรู้ดีว่าเธอต้องคิดล่วงหน้ากว่าคู่แข่งหลายขั้นตอนเธอเริ่มปรับปรุง Project Phoenix ให้มีความสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง Self Learning ทำให้ระบบสามารถปรับตัวตามสถานการณ์จริงและความเคลื่อนไหวของตลาด ในใจของน้ำใสแม้ว่าจะอายุเพียง สิบสอง ปีแต่เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การช่วยบริษัทรอดแต่เป็นการพิสูจน์ศักยภาพของเด็กไทยในเวทีโลก คืนหนึ่งน้ำใสนั่งเงียบๆมองหน้าจอคอมพิวเตอร์และจดบันทึกความคิดใหม่เธอรู้ดีว่า Project Phoenix จะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกชะตากรรมของบริษัทอเมริกายักษ์ย้ายแต่สิ่งที่เธอต้องทำต่อไปคือการพิสูจน์ระบบนี้ในสถานการณ์จริงที่เสี่ยงที่สุด และนี่คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบใหญ่ที่สุดของเด็กหญิงไทยผู้ปาฏิหาริย์ หลังจากที่น้ำใสนำ Project Phoenix มาใช้บริษัทเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมายทั้งการปรับกลยุทธ์การตลาดการจัดการต้นทุนและการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าระบบสามารถตอบสนองได้แบบเรียลไทม์ทำให้บริษัทมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างชัดเจน แต่ความสำเร็จไม่เคยมาโดยง่ายคู่แข่งรายใหญ่เริ่มจับตาอย่างใกล้ชิดพวกเขาใช้ทุกวิธีเพื่อหาจุดอ่อนของบริษัททั้งการโจมตีทางไซเบอร์การปล่อยข่าวลือในตลาดและการวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อหาช่องโหว่ของระบบใหม่ คืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนน้ำใสสังเกตเห็นความผิดปกติในข้อมูลเรียลไทม์บน Project Phoenix ตัวเลขบางส่วนเริ่มแสดงผลลัพธ์ที่คลาดเคลื่อนเล็กน้อยแต่ในโลกธุรกิจความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจสร้างความเสียหายมหาศาล น้ำใสไม่รอช้าเธอตรวจสอบอัลกอริทึมและพบว่าคู่แข่งพยายามโจมตีระบบด้วยข้อมูลเทียม Fake Data เพื่อหลอกให้ระบบตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งถือเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดที่บริษัทเคยเผชิญ ด้วยความสามารถและความเฉียบแหลมของเธอน้ำใส สร้างระบบกรองข้อมูลอัจฉริยะเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างข้อมูลจริงและข้อมูลปลอมและปรับโมเดล Project Phoenix ให้สามารถเรียนรู้จากการโจมตีครั้งนี้ทันที เมื่อผลลัพธ์ออกมาทุกคนในบริษัทต่างประหลาดใจ ระบบไม่เพียงสามารถต้านการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ยังสามารถปรับกลยุทธ์ให้อยู่เหนือคู่แข่งทันที มาร์กัสมองน้ำใสด้วยสายตาเต็มไปด้วยความชื่นชม และทึ่งเขาไม่เพียงเห็นว่าลูกสาวพนักงานไทยคนนี้ช่วยบริษัทรอดจากวิกฤต แต่ยังเปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขันในตลาดไปตลอดกาล แต่การต่อสู้ยังไม่จบคู่แข่งรู้แล้วว่า บริษัทมีระบบที่เหนือชั้นพวกเขาจึงเริ่มวางแผนโจมตีใหญ่ครั้งต่อไป ซึ่งจะเป็นการทดสอบทั้งความคิดสร้างสรรค์ความเฉลียวฉลาดและความอดทนของเด็กหญิงไทยผู้ปาฏิหาริย์ ในใจของน้ำใส เธอรู้ดีว่า สิบ วินาทีที่เปลี่ยนชะตากรรมบริษัทอาจต้องใช้เวลานานขึ้น และความสำเร็จในครั้งนี้เป็นเพียงบทนำของศึกครั้งยิ่งใหญ่ คืนหนึ่งน้ำใสนั่งเงียบๆบนโต๊ะทำงานมองหน้าจอคอมพิวเตอร์และจดบันทึกสูตรใหม่ เธอรู้ว่าความท้าทายที่แท้จริงกำลังรออยู่ข้างหน้า และนี่คือเวลาที่เด็กหญิงไทยต้องพิสูจน์ว่าปาฏิหาริย์สิบวินาทีสามารถเปลี่ยนโลกธุรกิจได้อย่างแท้จริง หลังจากวิกฤตครั้งแรกของโปรเจกต์ฟีนิกซ์ผ่านพ้นไปบริษัทเริ่มมีความมั่นใจขึ้นเล็กน้อย แต่คู่แข่งรายใหญ่ไม่ยอมแพ้พวกเขาจัดตั้งทีมวิเคราะห์ระดับโลกเพื่อโจมตีบริษัทโดยตรงและใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีเพื่อล้มระบบของเด็กหญิงไทย มาร์กัสเรียกประชุมด่วนอีกครั้ง เขารู้ดีว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่เป็นการประชันสมองที่แท้จริงคู่แข่งมีนักวิเคราะห์และโปรแกรมเมอร์ชั้นแนวหน้าขณะที่เด็กหญิงไทยต้องใช้ความสามารถล้ำเลิศของเธอในการคาดการณ์และตัดสินใจ น้ำใสเริ่มวิเคราะห์แนวทางของคู่แข่ง เธอพบว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแค่ปล่อยข้อมูลเทียม แต่เป็นการโจมตีหลายชั้นแบบซับซ้อนทั้งด้านการเงิน การตลาด และการผลิต ด้วยสติปัญญาและความแม่นยำน้ำใสปรับปรุงโปรเจกต์ฟีนิกซ์ให้สามารถจำลองทุกสถานการณ์ล่วงหน้าและสร้างแนวทางตอบสนองอัตโนมัติ ระบบสามารถประเมินความเสี่ยง ปรับกลยุทธ์และเสนอทางเลือกให้ผู้บริหารแบบเรียลไทม์ คืนหนึ่งน้ำใสเปิดการทดสอบโครงการเต็มรูปแบบเธอจำลองการโจมตีของคู่แข่งและปล่อยให้โปรเจกต์ฟีนิกซ์ทำงานเต็มกำลังผลปรากฏว่าระบบสามารถต้านการโจมตีทั้งหมดและปรับกลยุทธ์ให้บริษัทได้เปรียบ มาร์กัสยืนดูด้วยความตื่นเต้นเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ความสามารถของระบบแต่เป็นความเฉียบแหลมและการวิเคราะห์เชิงลึกของเด็กหญิงไทยที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ แต่ความท้าทายยังไม่หมดน้ำใสรู้ว่าคู่แข่งยังมีนักวิเคราะห์ระดับเทพหลายคนที่รอจังหวะโจมตีใหม่และครั้งต่อไปจะเป็นการประชันสมองแบบตัวต่อตัวระหว่างเด็กหญิงไทยและทีมระดับโลก ในห้องประชุมใหญ่น้ำใสยืนอยู่หน้าแผนภูมิข้อมูลขนาดใหญ่เธอวิเคราะห์สถานการณ์และวางกลยุทธ์แบบเรียลไทม์การเคลื่อนไหวทุกขั้นตอนของคู่แข่งถูกจับสังเกตและตอบสนองทันที พนักงานทุกคนในบริษัทเงียบกริบมองน้ำใสด้วยสายตาเต็มไปด้วยความศรัทธาและทึ่งพวกเขาเห็นแล้วว่าเด็กหญิงไทยคนนี้ไม่ใช่แค่เด็กผู้ช่วยแต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำบริษัทก้าวข้ามคู่แข่งระดับโลก คืนหนึ่งหลังการประชันสมองยาวนานน้ำใสนั่งเงียบๆมองหน้าจอคอมพิวเตอร์และคิดกับตัวเองว่าแม้จะประสบความสำเร็จแต่การต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นความท้าทายที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้าและนี่คือเวลาที่เด็กหญิงไทยต้องพิสูจน์ปาฏิหาริย์สิบวินาทีของเธอสามารถเปลี่ยนชะตากรรมบริษัทระดับโลกได้จริง หลังจากการประชันสมองระดับโลกผ่านพ้นไปน้ำใสเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มากขึ้นทุกวันแม้ว่าจะสามารถแก้ปัญหาซับซ้อนและเอาชนะคู่แข่งได้หลายครั้งแต่การเป็นเด็กเพียงสิบสองปีทำให้เธอต้องเผชิญทั้งความเครียดความเหนื่อยล้าและความคาดหวังของทุกคนในบริษัท พนักงานบางคนเริ่มตั้งคำถามเบาๆว่าเด็กผู้หญิงคนนี้สามารถรับผิดชอบต่อความสำเร็จของบริษัททั้งบริษัทได้จริงหรือ แม้คำถามเหล่านั้นไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่น้ำใสรู้สึกถึงสายตาและความกดดันที่ซ่อนอยู่ คืนหนึ่งน้ำใสนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานคนเดียวมีโน้ตบุ๊กและสมุดเต็มไปด้วยตัวเลขเธอเงยหน้ามองภาพรวมของบริษัทและคู่แข่งน้ำใสตระหนักว่าครั้งต่อไปจะเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดเพราะไม่ใช่เพียงตัวเลขหรือสูตรอีกต่อไปแต่เป็นการเลือกทางที่อาจมีผลกระทบต่อชีวิตของคนหลายร้อยคน มากัสเข้ามานั่งข้างๆน้ำใสเขาเห็นความกังวลบนใบหน้าของเด็กหญิงไทยและพูดอย่างอบอุ่นว่าน้ำใสจำไว้นะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขมันคือความเชื่อมั่นของทุกคนในบริษัทเราเชื่อใจเธอ น้ำใสสูดลึกแล้วกลับมามุ่งมั่นเธอรู้ดีว่าความสามารถของเธอไม่ใช่เพียงพรสวรรค์แต่เป็นความรับผิดชอบที่ต้องทำให้ดีที่สุด รุ่งเช้าเธอนำข้อมูลและการวิเคราะห์ไปเสนอในที่ประชุมมากัสและทีมผู้บริหารต่างประทับใจในความละเอียดและความคิดลึกซึ้งของน้ำใสระบบโปรเจกต์ฟีนิกซ์ถูกปรับปรุงให้สามารถจัดการความเสี่ยงด้านอารมณ์และความคาดหวังของพนักงานทำให้การตัดสินใจทุกอย่างแม่นยำและสมดุล แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคู่แข่งเริ่มโจมตีด้วยกลยุทธ์จิตวิทยาและข่าวลือพยายามสร้างความสับสนและความกังวลในบริษัทน้ำใสต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ในการป้องกัน น้ำใสตระหนักว่าการเป็นปาฏิหาริย์สิบวินาทีไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่มีข้อผิดพลาดแต่หมายถึงการรู้จักปรับตัวและแก้ไขปัญหาได้ทันเวลา ในที่สุดหลังจากหลายชั่วโมงของการคิดวิเคราะห์น้ำใสสามารถวางแผนรับมือกับแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกเธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้จะเป็นเด็กแต่ก็สามารถตัดสินใจอย่างเฉียบขาดและเปลี่ยนชะตากรรมของบริษัทได้จริง คืนหนึ่งน้ำใสนั่งเงียบๆมองหน้าจอคอมพิวเตอร์และจดบันทึกความคิดใหม่เธอรู้ดีว่าบททดสอบที่แท้จริงยังรออยู่ข้างหน้าและครั้งต่อไปจะเป็นการต่อสู้ที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของเธอ หลังจากผ่านแรงกดดันและอุปสรรคทางอารมณ์น้ำใสเริ่มเข้าใจว่าความสามารถของเธอไม่ได้จำกัดแค่การคำนวณตัวเลขหรือสร้างโมเดลเท่านั้นแต่คือการอ่านสถานการณ์และคาดการณ์อนาคตในทุกมิติ วันหนึ่งบริษัทเจอสถานการณ์คับขันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนคู่แข่งรายใหญ่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทันสมัยและราคาแข่งขันได้รุนแรงส่งผลให้ลูกค้าของบริษัทเริ่มสับสนและย้ายไปใช้ผลิตภัณฑ์คู่แข่ง มาร์กัสและผู้บริหารทุกคนตึงเครียดน้ำใสรู้ทันทีว่านี่คือโอกาสที่เธอต้องใช้ปาฏิหาริย์สิบวินาทีอีกครั้ง เธอนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ตรวจสอบข้อมูลตลาด ความต้องการลูกค้า และการเคลื่อนไหวของคู่แข่งพร้อมกับวิเคราะห์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากทุกทางเลือกในเวลาเดียวกัน เพียง สิบ วินาทีน้ำใสสามารถสรุปแนวทางที่ดีที่สุด ปรับราคา ปรับกลยุทธ์การตลาด ปรับผลิตภัณฑ์เล็กน้อย และใช้โปรเจกต์ฟีนิกซ์สร้างแคมเปญแบบเรียลไทม์ที่ตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวของคู่แข่ง มาร์กัสไม่เชื่อสายตาเขาเห็นน้ำใสกด Enter และระบบเริ่มทำงานทันที ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเกินกว่าที่ทุกคนคาดคิดลูกค้าเริ่มกลับมาอย่างรวดเร็ว บริษัทสามารถพลิกยอดขายและความเชื่อมั่นของลูกค้ากลับคืนภายในเวลาไม่กี่วัน พนักงานทุกคนตื่นเต้นและประทับใจ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าความสามารถของเด็กหญิงไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพรสวรรค์ที่ผสมผสานกับความเฉียบแหลมทางสติปัญญาและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง คู่แข่งเองก็เริ่มสับสน พวกเขาไม่เข้าใจว่าบริษัทสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเกินคาด ซึ่งนี่ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งแรกในศึกระดับโลกของเด็กหญิงไทย แม้จะประสบความสำเร็จน้ำใสยังคงทำงานต่อเธอรู้ว่าการพลิกสถานการณ์ครั้งนี้เป็นเพียงบททดสอบแรกของปาฏิหาริย์สิบวินาทีศึกที่แท้จริงยังรออยู่และการใช้ความสามารถของเธออย่างเต็มที่ยังมีอีกหลายครั้งที่จะเกิดขึ้น ในคืนที่เงียบสงัดน้ำใสนั่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ เธอยิ้มอย่างมั่นใจ แต่ในใจรู้ดีว่าทุกชัยชนะต้องแลกด้วยความทุ่มเท และครั้งต่อไปจะยิ่งท้าทายกว่าครั้งใดในชีวิตของเธอ หลังจากน้ำใสใช้ปาฏิหาริย์สิบวินาทีและโปรเจกต์ฟีนิกซ์พลิกสถานการณ์ครั้งใหญ่บริษัทเริ่มมีความแข็งแกร่งและเป็นที่จับตามองของวงการธุรกิจทั่วโลกผลลัพธ์ไม่ได้เพียงแค่ตัวเลขกำไรที่เพิ่มขึ้นแต่ภาพลักษณ์ของบริษัทกลับมาเป็นผู้นำตลาด ข่าวความสามารถของเด็กหญิงไทยและระบบโปรเจกต์ฟีนิกซ์ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกสื่อหลายสำนักต่างยกย่องน้ำใสในฐานะเด็กปาฏิหาริย์ผู้เปลี่ยนชะตากรรมบริษัทระดับโลก เรื่องราวของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กและผู้ใหญ่ในหลายประเทศ พนักงานในบริษัทรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ความหวังและความเชื่อมั่นกลับคืนมาพวกเขาไม่เพียงแค่ทำงานเพื่อเงินแต่ทำงานเพราะแรงบันดาลใจจากเด็กหญิงไทยผู้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขา คู่แข่งเองเริ่มรับรู้ถึงศักยภาพที่เหนือชั้นของน้ำใส พวกเขาไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของบริษัทได้อีกต่อไป และต้องปรับกลยุทธ์ใหม่เพื่อรับมือกับระบบที่ฉลาดที่สุดในโลก มาร์กัสยืนอยู่ข้างน้ำใส เขามองด้วยความภูมิใจและกล่าวว่า น้ำใส เธอไม่ได้ช่วยแค่บริษัท แต่เธอสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการธุรกิจโลก น้ำใสรู้ดีว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากความสามารถของเธอคนเดียว แต่เป็นการทำงานร่วมกันของทุกคนในบริษัทและพรสวรรค์ที่ถูกฝึกฝนและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในขณะเดียวกันน้ำใสยังคงทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง เธอปรับปรุงโปรเจกต์ฟีนิกซ์ให้สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้บริษัทไม่เพียงอยู่รอด แต่สามารถเติบโตและก้าวล้ำเหนือคู่แข่งตลอดเวลา เรื่องราวของน้ำใสไม่ได้หยุดเพียงแค่การช่วยบริษัทรอดตาย แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจระดับโลกสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ทุกคนที่เชื่อในความสามารถของตนเองแม้เพียงสิบวินาทีสามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้จริง และแม้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นน้ำใสยังคงรู้ดีว่าบททดสอบสุดท้ายกำลังรออยู่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขหรือกลยุทธ์แต่เป็นการพิสูจน์ตัวตนของเธอในระดับโลกทั้งด้านธุรกิจและสังคม คืนหนึ่งน้ำใสนั่งมองดาวบนท้องฟ้า เธอยิ้มอย่างมั่นใจ แต่ในใจรู้ว่าความท้าทายครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น และปาฏิหาริย์สิบวินาทียังคงรอให้เธอใช้มันอีกครั้ง หลังจากหลายเดือนแห่งความท้าทายการแข่งขันระดับโลกและแรงกดดันที่มากมายน้ำใสยืนอยู่ท่ามกลางความสำเร็จที่ไม่มีใครคาดคิดเด็กหญิงไทยคนนี้ไม่เพียงช่วยบริษัทอเมริกายักย้ายรอดจากวิกฤตแต่ยังเปลี่ยนอนาคตและมาตรฐานของวงการธุรกิจโลก โปรเจกต์ฟีนิกซ์ของน้ำใสถูกนำไปใช้เต็มรูปแบบระบบนี้ไม่เพียงสามารถจัดการข้อมูลวิเคราะห์ความเสี่ยงและปรับกลยุทธ์เรียลไทม์แต่ยังเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งในทุกมิติ มาร์กัสยืนอยู่ข้างน้ำใสเขามองเด็กหญิงด้วยสายตาภูมิใจและกล่าวว่า น้ำใสเธอไม่ได้ช่วยแค่บริษัทเธอสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งโลกเห็นไหมว่าเพียงสิบวินาทีสามารถเปลี่ยนชะตากรรมได้จริงๆน้ำใสยิ้มแต่รู้ว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากเธอคนเดียวมันเกิดจากความร่วมมือของทุกคนในบริษัทความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ของเธอที่ถูกปลุกขึ้นในเวลาที่เหมาะสม สื่อมวลชนทั่วโลกเข้ามารายงานข่าวความสามารถของเด็กหญิงไทยกลายเป็นแรงบันดาลใจระดับโลกเรื่องราวของเธอสร้างแรงกระเพื่อมให้เด็กทั่วโลกเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองแม้เพียงอายุ สิบสอง ปีก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์และเปลี่ยนโลกได้ คู่แข่งรายใหญ่ต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะบริษัทนี้ได้อีกต่อไปและต้องเรียนรู้วิธีปรับตัวตามยุคสมัยใหม่ที่ปาฏิหาริย์ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีสามารถรวมกันเพื่อสร้างความสำเร็จ ในท้ายที่สุดน้ำใสไม่ได้หยุดเพียงแค่การช่วยบริษัทให้รอดแต่เธอได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเด็กไทยคนหนึ่งก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงระดับโลกได้และทุกครั้งที่ใครถามถึงความลับของเธอน้ำใสเพียงยิ้มและบอกว่า เพียงสิบวินาที ถ้าเราเชื่อมั่นและใช้มันให้ถูกวิธีปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้จริง เรื่องราวของน้ำใสจบลงในวันนี้ด้วยความสำเร็จความชื่นชมและแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่แต่ปาฏิหาริย์สิบวินาทีของเธอยังคงเป็นตำนานที่ใครๆจะจดจำไปตลอดกาล สัญลักษณ์การชนกันส่องแสงแวววาวจบเรื่องราวของลูกสาวพนักงานไทยที่ปาฏิหาริย์เพียงสิบวินาทีเปลี่ยนชะตากรรมบริษัทอเมริกายักย้ายและสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก